น้องปีใหม่ลูกสาวแม่แอฟเล่นละครเรื่องแรก น่ารักน่าเอ็นดู อีกหนึ่งความเซอร์ไพรส์ของคนดูสำหรับละครที่น่าติดตามแบบสุดๆ อย่างวันทอง สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ต้องยกให้กับน้องปีใหม่เอวริน ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่แอฟ ทักษอร ที่มารับการแสดงเรื่องแรก ในบทพิมพิลาไลยหรือวันทองในตอนเด็ก ที่ถ่ายทอดบทบาทออกมาได้อย่างน่ารักน่าเอ็นดูพูดบทไหลรื่นดูไม่ตื่นเต้นกับการแสดงครั้งแรกเลย จนชาวเน็ตชมถึงความเก่งของน้องปีใหม่ เรียกว่าฉายแววการเป็นนางเอกตามคุณแม่คนสวยไปเลยล่ะค่ะ คุณแม่แอฟยังโพสต์ข้อความผ่านทาง อินสตาแกรม ว่าขอบคุณลุงสันที่ให้โอกาสปีใหม่ไปแคสติ้ง และรับบทวันทอง หรือพิมพิลาไลยตอนเด็กค่ะ จากกำกับแม่มากำกับลูก อาการเป็นยังไงดูเอาเองนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม